สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวลงบอก
ฮะ ลงอยู่
ก็ยังเลย
อ้าว
รถแม่เขาจะไปนั่นไปนี่แม่
สิไปไส
ปวดเหี่ยว
เดี๋ยวก็ไปตัว ค่ะท่านผู้ชมสิเดินทางไปหาปู่ลานโพธิ์เดือนสกาวก็มาจอดที่นี่นะ ไอสายทหาร เจ๊แดงว่าลงคลิปอัดคลิปไปแล้วสายทหารกับสายไฮโซน่ะ สายทหารน่ะมาเก้าไอ้ส่วนล็อตแรกอันนี้ล็อตที่สองล็อตที่สองท่านผู้ชมมาแล้วเนาะค่ะ อันนี้เลขปอเปียบอก เดี๋ยวเจ๊แดงสิให้เบิ่งสายทหารมาตัวใดเนาะค่ะเนาะ79 79อันนี้97เนาะปอเปียบอกเลยได้เดือน
ก็จะบอกไม่บอกว่าเดี๋ยว
เอา
เรียกอะไรวะล่ะ
ก็ถามมันก็แล้วแต่แล้วบ่เชื่อก็ถามใหม่ตัวมึงก็ได้นะคะจากสุดเท่าใดได้ล่ะนี่สุดเท่าใดล่ะ
ด้วย
สุด200แม่นบ่
220ครับ
อ้าวก็มี20อยู่บ่นี่
ครับ
อ้าวบ่ย้านตำรวจจับบ่ หรือตำรวจว่าจับแล้ว
โทรไปหาให้ผมนะครับ
บ่ไว้ใช่ล่ะที่แผงนี่บ่แผงสว่างเบิดแล้วบ่79
พี่เด็กเอาท่านมา
ใช่ล่ะ
เปลี่ยนนี่คุณ
นี่บ่อันนี้ละ100บ่นี่
ได้มากกว่า95 บาทแล้วนะครับ
เอา79 79มีเท่าไหร่เอาหมด เสื้อบ่เสื้อก็สร้างเพราะว่าครั้งที่หนึ่งน่ะก็ถามเพิ่นเขาเจ้าว่าเด็กถ้าจะแม่นก็บอกเองว่าซั่นเด้อันครั้งแรกเดือนสกาวก็ถามลูกว่าสิออกตัวใดก็ว่าอัน19มันก็บอกว่าจะออกตัวไหนลูก19บัดนี้ครั้งที่สองเขาก็พหัสเป็นคนถามเนาะว่าหวยจะออกตัวไหนลูก เอ้ยปอเปียหวยจะออกตัวไหนก็ว่า09 09เนาะเราคนมาคอมเมนต์ว่า อันถ้าเด็ก ถ้ามันสิแม่นน่ะ คือเขาบอกเอง แต่ปอเปียนี่เฮาถามทั้งสองงวดเนาะค่ะ งวดนี้เจ๊แดงก็ถามไปว่า79 79ออกแท้บ่แท้ออกบ่ออกเนาะค่ะเนาะเสียก็ตามบ่เสียก็บ่ตามซื้อบ่ถือก็ตามบ่ถือก็ถือก็เอาบ่ถือก็บ่เอาเพราะเป็นหยังเนาะเอานับ สายทหารมาแล้วอยู่ในมือเจ๊แดงนี่ล่ะ มั่นใจ ไอ้คลิปแรกน่ะสายทหารมาเก้าเด้อค่ะ มาเก้าเจ๊แดงอัดคลิปไว้แล้วลงคลิปไปแล้ว อันนี้มาใหม่ค่ะ มารอบสองค่ะก๊อกสองเนาะค่ะก๊อกสองมาแล้ว ตัวไหนเดี๋ยวไปฟังในรถเนาะค่ะเนาะซื้อลอตเตอรี่ไปก่อน ได้จักใบ79
3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ
79 11ใบ มี97มี97จักใบ
97บ่ครับ
บ่นี่ในนี่มันมี 97 อยู่เด้
นี่บ่ครับ ครับครับ
มี97อ๋อได้79ได้เก้าใบเก้าใบเนาะก็97ได้อีกสองใบเป็น11เนาะ11มา แพงได้มาอีก เจ้าถือบ่พัน
97 ตัวนี้เลขไป 97ครับ
ได้ 97 97
เลขไป
อ๋อ 79มั่นใจว่าสิต้องอยู่หลัก10ค่ะ79อยู่หลัก10เพิ่นบอกว่า7มาหลัก10เซียนยิ่งยงเนาะ คุณยิ่งยงบอกว่า7กับ8มาหลัก10แน่นอนงวดนี้ บ่อยู่หลักหน่วยซ้ำเพิ่นว่านะ อ่ะท่านผู้ชม รวยๆนำกัน เดี๋ยวไปฟังสายทหารเนาะ ว่าก๊อกที่สองสิมาตัวใด ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงกอมผ้าท่านผู้ชมมาที่ งานขาวดำ <coughs> เจ๊แดงก็ได้บอกไว้แล้วเนาะ <coughs> มางานขาวดำ ปูล้านโพเจ๊แดงก็มาฮอดสักพักแล้วล่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง วันเดือนปีเกิดเพิ่น แล้วก็ ไปเบิ่งสายทหาร มาตัวใดแท้ วันเดือนปีเกิดปู่ เราภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดปู่ ล้านโพเจ้าตำรับจับเงินจับทองที่โด่งดังเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ สิ้นเพิ่นสิ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะด้วยโรคปอด เพิ่นเป็นคนดูดบุหรี่สูบบุหรี่บ่อยเนาะค่ะก็ขอเตือนท่านผู้ชมผู้ใดดูดผู้ใดสูบก็ห่างๆไว้หรืออย่าต่อม้วนต่อม้วนเนาะค่ะเนาะ อย่าดูดบ่อยเนาะค่ะแต่สำหรับปู่ดูดหนักค่ะ เพิ่นเลยติดเชื้อทางกระแสเลือดปอด นิดเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็สิ้นแล้วเราก็มาไว้อาลัยเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพในการสวดแล้วก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมเพิ่นในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะไปชมภาพและบรรยากาศแล้วก็ถามอายุวันเดือนปีเกิดเพิ่นแล้วก็ ว่าสิขอ หวยมะเขือหรือสิจุดธูปค่ะมื้อแลงเนี่ยจุดธูปเพิ่น สิมีธูปบ่บุลืมเอามา ก็สิขอเลขบักเขือนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สภาพบรรยากาศแล้วก็เลขทหารค่ะ เลขทหารเนาะ เลขทหารมากอกที่สองแล้วค่ะ มั่นใจว่าต้องเข้าแน่นอน อ่ะไปเบิ่งนำกันค่ะวันนี้เบิ่งภาพและบรรยากาศเอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์เข้ามาเนาะค่ะเพื่อบ่พลาดในการโทรนี่สิบ่ใครได้รับแล้วก็ ทักเข้ามา เก็บเงินปลายทางค่ะ เก็บเงินปลายทาง ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ใครสะดวกโอนก็โอนใครสะดวกเก็บเงินปลายทางก็เก็บเนาะค่ะอ่ะค่ะท่านเข้าไปทางในเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ ภาพข้างนอกแดดแก่แล้วบ่าย 3แล้วค่ะ พระเพิ่นใกล้สิมาสวดแล้ว นะคะ มานำกันมื้อนี้มี เดือนสกาว มีสายฟ้า มีนครินทร์มดมัด แล้วก็มดเนาะค่ะ หิวข้าวมา หิวข้าวอ้าวตำบักหุ่งบ่มีบ่
เพิ่นต่ำอยู่
หรือตำอยู่ ตำบักหุ่งเพิ่นแซ่บแซ่บ หิวข้าวแห้งวะ มาแต่งานแต่ง
ไปงานแต่งมื้อเช้านี่ตกบ่ายมาทางนี้
แซ่บอยู่ดอกของเพิ่นนั่นน่ะ เดือนสกาว ฮะ ใส่ชุดหยังเป็นหยัง เฮ็ดหยัง
แต่งรถ
ใส่ดูล่ะ
เนาะบ่ใจ
ใส่ดูล่ะ
มันมีเสียดำคุ้มอยู่มันบ่เห็นลายเฮาดอก บ่ใจบ่กล้าใส่เงี้ย
อ๋อ
ได้
เดือนสกาวสิใส่ชุดนี้ว่าซั่นเด้ ลองเบิ่งตัว
สิสั่ง มันจะบ่เฮ็ดอำลามอยู่บ่เฮ็ดหยังก็สั่งมาแล้ว
สิเป็น สิเป็น
มันสิเป็นหยัง
คันมันเป็น คันเป็นจังซี่งามที่สนับสนุนให้ใส่อยู่แต่ว่าย้านมันนั่น
เออ มันงามอยู่แหม มันสิเปียดใส่ก็สร้างมันพอ
เอาใส่ให้สายฟ้าเบิ่งคนเดียวซะ
บ่มันสิเปียดใส่ก็สร้างมันพอไปโซ่ฝรั่งพอดิ
ใส่
คุณแม่นเบิ่งผู้เดียว
ใส่ให้สายฟ้าเบิ่ง
บ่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  บ่เฮ็ดอำลามอยู่บ่
ใส่สายฟ้าเบิ่งอยู่ในห้องซะ
ใส่แล้วมันเป็นตะเบิงอยู่ บ่บ่บ่
เขาก็หุ่นนางงามเนาะ โอ้ยท่านผู้ชม ตลกเดือนสกาว นี่ค่ะ ได้ข้าวสารมาฝากเพิ่น ค่ะ ปู่เฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยได้แต่โอ้ยปู่เอ้ย ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อไปเบิดทุกข์เบิดยากเบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย มีความสุขทุกภพสุขชาติเด้อปู่เด้อ นะ อะไรยิ่งจากเจ๊แดงคนเดิมเนาะค่ะเนาะ เสียใจค่ะท่านผู้ชมครูบาอาจารย์ผู้มีผู้อุปการะคุณเจ๊แดง นะคะ อันนี้ก็อะไรยิ่งจากระดามณีสายฟ้า อันนี้ก็ อะไรยิ่งจาก ณัฐลิกานครินทร์นี่คือหมดเหลือว่าสองหมดมัดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประหัดมืออื่นสิได้มาค่ะ นี่ค่ะ พ่อถาวรเท้าแสงชะตา31มีนา2511มรณะ6พฤษภา2565สิริอายุรวม54ปี1เดือน6วันเอ้า16 ตัวนี้ก็ เพิ่นเกิดพ.ศ. 10ค่ะ แต่ว่าในใบนั้นเพิ่นเป็นพ.ศ. 11เนาะ ในใบเกิดเพิ่นเอ้ยในใบ บัตรประชาชนเพิ่นเป็น11แต่ที่จริงเพิ่นเกิด10นะคะเนาะเพิ่นเกิด10ค่ะอายุก็55ปี แต่ตามบัตรประชาชนเนี่ยจะอายุ54ปีเนาะค่ะเนาะ คนสมัยเก่านี่ตกหล่น จ้าจ้าได้ค่ะได้ ปูกำลังมาเนาะค่ะเนาะ ภาพบรรยากาศไม่เบิ่ง ปูสี่ลูกมาเมื่อนี้เนาะค่ะเจ๊แดงเป็นเจ้าภาพถวาย ปัจจัย อันนี้พระหัตถ์ อะไรยิ่งจากพระหัตถ์ Channel พระหัตถ์มื้ออื่นนึงสิเดินทางมา เพิ่นติดภาระลูกเมียน้อยลูกน้อยอยู่ก็เลยมาค้างคืนบ่ได้ เนาะค่ะ แล้วก็ออกมาเบิ่งสายทหารนำกันค่ะบัดนี้ สายทหารมาแล้วหมด
มาพี่เจที่บอกความฝันสู่ฟัง
สายทหารมาแล้ว
มาทำคลิป
ก๊อกแรกก๊อกแรกมาเก้า
บ่แม่นคัน ฝันแดงสิตั้งแต่ตองวดเนี่ย
ปันวันไหน
ตั้งแต่โค้งสุดท้ายน่ะได้เงินเลยเด้
ตัวใด
ฝันเห็นล้อเก่าไหม
เออ
บัดนี้ มันฝันอันนี้ ฝันตองวดที่จะคันฝันโค้งสุดท้ายอะสิได้อยู่ ฝันเห็นล้อเก่าสิตีเป็นตัวใดก็บ่แม่น0990แม่นบ่
ก็ออกไปเลยดิ
เออก็ออกไปแล้วแต่ว่ามันฝันตองวด
ล้อเก้า
ฝันเห็นล้อเก่า
59สั่นเพิ่นก็เป็นเก้า
คิดว่า คิดว่าแยกของซีสิถือหลายอยู่บัดนี้
69 59
ตามดีเลขแยกของซีเพราะว่า
ตัวใด ฟันบ่ฟันบ่
ฝัน
ฟันบ่
ฝันว่าล้อเก่านี่
เดี๋ยวเมียนี่ไปหายายกองเลย
พระราชทานนั่นมักไหม้ให้เพิ่นเลย
หายายกอง
เออ เห็นเพิ่นพระราชทาน
โอ้ ยายกองสิได้แล้วสั่น
คิดว่ายายกองทีสิถืออีกมันนี่
เพิ่นเลขสูตรเพิ่นมีพอเลขออกแล้วเพิ่นก็ได้เลย
แม่น
ยายกองนะ
ฝัน
เดี๋ยวเมียนี่
ฝันเห็นเพิ่น
เลขมีเก้าอยู่แล้ว
นั่งเว้ากันจังซี่เด้เจ้นี่
เลขมีเก้าเสียตัวใดใส่
เออ
ฟันเลย89 79สองตัวแค่นี้เลย
แต่ว่าเก่าแน่นอนล่ะเพิ่น
ถ้าเก้ามานี่79 89ค่ะท่านผู้ชม เนาะ
บ่เนี่ยมาเว้าสู่ฟังเว้าสู่ฟังว่าฝันจังซี่นะ แม่ใบเพิ่นก็ฝันโค้งสุดท้ายแม่ใบ
นี่ค่ะ สายทหารมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่ใบเพิ่น
เอ้างวดก่อน
นี่ล่ะ
งวดก่อนเด้อค่ะ
ฝันแม่นเลยเด้
เงียบเงียบ
คนบ้านพี่ปูนี่
เงียบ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 ผู้ใดแม่ใบ
แม่ใบ
โอ้ยตะกี้แม่กับพระหัตถ์ไปนำเพิ่นตลอด
ก็วัดปูประตูชัย
อ่ะอันนี้ลูกเก่าเด้อ
หน้าวัดประตู
บ่แม่นบ่แม่นอยู่หน้าวัดอยู่ในบ้าน
นั่นล่ะอยู่หน้าวัดนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปก่อน อันนี้มางวดวันที่16เด้อค่ะ งวดวันที่16เดือน10นี่ นี่มาแล้วค่ะ วิ่ง7 10ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะ นี่7ค่ะ
เป็นอะไร
เงียบๆได้สูน้องพลอยส่งมาให้เนอะค่ะเนาะ น้องพลอยส่งมาให้ค่ะ
74งวดบ่ถือในทุกครั้ง
วิ่ง7ค่ะ สายทหารวิ่ง7วิ่ง7เนอะค่ะเนาะ
ครับมาแล้วมา
วิ่ง7อันนี้งวดวันที่งวดมาล่าสุดงวดก๊อกสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม โอ้ยอยากไล่เอาปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูมาแล้ว มา7เนาะค่ะท่านผู้ชมขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน มา7ก๊อกแรกมา9ค่ะก๊อก2มา7ใส่ฟ้าวใส่ค่ะ7997เพราะว่าเจ๊แดงก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะตรงกับปอเปียบอกเลยค่ะ ตรงกับปอเปียบอกเลย เอาท่านผู้ชมรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ